เรียนธรรมะนะอย่าไปวาดภาพธรรมะให้มันยุ่งยาก ธรรมะไม่ใช่ของยุ่งยากไม่ใช่ของซับซ้อนอะไรหรอก เรียนธรรมะก็เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากใจเราให้ได้ วัตถุประสงค์หลักจริงๆไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรไม่ใช่ความฉลาดรอบรู้อะไรนักหนา อยู่แค่ว่าทำยังไงจะไม่ทุกข์เท่านั้นแหละ ความทุกข์มันอยู่ในกายความทุกข์มันอยู่ในใจ อยากจะพ้นจากความทุกข์ก็ต้องมาเรียนรู้มันความทุกข์มันเข้ามาอยู่ในกายในใจได้ยังไง ถ้ารู้ทันมันจริงๆก็ไม่เข้ามา แต่ความทุกข์ทางกายนะห้ามมันไม่ได้หรอก ถ้าตามรู้ตามดูกายไปเรื่อยรู้ว่าห้ามมันไม่ได้หรอก มีร่างกายนะเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวปวดหัวตัวร้อนเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็หาย ในร่างกายมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ห้ามมันไม่ได้ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านก็เจ็บป่วยไม่ใช่ไม่ป่วย เมื่อก่อนหลวงพ่ออยู่เมืองกาญมีอยู่วันหนึ่งไปบิณฑบาต มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งนะเขามาใส่บาตร มาตักบาตรใส่ มาตักโรคตักภัยให้หลวงพ่อ นะถวายเอาโรคภัยไข้เจ็บถวายนะอีกวันเราไม่สบายไปเลยนะ ตอนนั้นครูบาอายังไม่ได้บวชนะ ก็ให้ไปบอกโยมวันนี้หลวงพ่อไปบิณฑบาตไม่ได้นะไข้ขึ้น โยมอุทานด้วยความตกใจฮะพระก็ป่วยเป็นเหมือนกันเหรอ นะ นี่คิดอะไรพิลึก คือร่างกายนี้ยังไงก็เจ็บก็ป่วยนะห้ามมันไม่ได้ร่างกายนี้ยังไงก็แก่ ก็เจ็บก็ตาย ห้ามมันไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราทำใจได้เรายอมรับความจริงได้ว่าร่างกายนี้อยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตาย ถ้าจิตใจยอมรับความจริงอย่างนี้ได้นะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในร่างกายมันก็พอทนได้รับได้ อย่างถ้าเรายอมรับได้นะว่าเราต้องแก่เวลาแก่ก็ไม่กลุ้มใจ สาวๆนึกออกไหมตีนกาอันแรกขึ้นรู้สึกยังไง อันแรกขึ้นนะรู้สึกสาหัสสากรรจ์เลยใช่ไหมแต่อันที่20ขึ้นนี่เฉยๆแล้วเพราะอะไรก็ยอมรับได้แล้วมันแก่ ถ้าใจเรายอมรับความจริงนะร่างกายนี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายได้ก็ไม่ทุกข์ใจมาก ทุกข์มันก็อยู่เฉพาะร่างกายจิตใจมันก็ไม่ทุกข์ด้วยหรอก บางคนนะอยู่ๆไปตรวจร่างกายแข็งแรงดีหรอกนะไปตรวจเจอมะเร็ง เป็นมะเร็งนะ ไม่ทันจะเป็นอะไรหนักหนาเลยช็อกตายแล้ว เป็นมะเร็งขึ้นมาก็กลุ้มใจทั้งที่ความเจ็บความปวดยังไม่ทันจะเกิดขึ้นเลยเป็นขั้นแรกๆกลุ้มใจนะกลุ้มใจมากๆแล้วใจยอมรับความจริงไม่ได้ว่าร่างกายนี้มันต้องเจ็บ งั้นเราค่อยๆ ฝึกใจของเราไปนะมาเรียนรู้ร่างกายไปเรื่อยเลย ร่างกายนี้มันเจ็บเล็กเจ็บน้อยอยู่ทั้งวันอยู่แล้ว เรานั่งอยู่เดี๋ยวก็เมื่อยนะนั่งอยู่เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวหิวเดี๋ยวกระหายเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะเดี๋ยวต้องการขับถ่าย นี่ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์นั่งนั่งไปก็คัน ใครมานั่งแล้วคันบ้างแล้วมีไหม คันทัดเท่านั้นอ่ะเนี่ยกำลังเกายิกๆอยู่แต่ไม่รู้ จริงๆถ้าเรามีสติรู้สึกอยู่ในกายนะเราจะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษไม่ใช่ตัวสุขที่แท้จริงหรอก นี่เราคอยมีสตินะรู้สึกกายไปเรื่อยคอยดูความจริงของกายไปเรื่อย ถึงจุดหนึ่งปัญญามันก็เกิดนะกายที่มันทุกข์จริงๆนะไม่ใช่ของดีของวิเศษเหมือนที่นึกไว้แต่แรกหรอก พอเห็นความจริงว่าร่างกายมันเป็นทุกข์นะไม่ใช่ของดีของวิเศษ เวลามันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่หวงแหน มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายเราก็ไม่หวงแหนมันเพราะมันเป็นตัวทุกข์ มันไม่ใช่ของดี นี่ที่ผ่านมาเวลามันแก่มันเจ็บมันจะตายอะไรนี่เราทนไม่ได้เพราะเราคิดว่าร่างกายนี้เป็นของดีของวิเศษ เรามาหัดเจริญสตินะเรารู้สึกอยู่ที่ร่างกายบ่อยๆเห็นมันมีแต่ทุกข์นี่ถ้าเห็นอย่างนี้เรื่อยไป ใจยอมรับความจริงได้ร่างกายไม่ใช่ของดีอย่างที่คิดหรอก เป็นที่ตั้งของความทุกข์นานาชนิดเลย ถ้าใจยอมรับตรงนี้ได้นะอะไรจะเกิดขึ้นในกายมันก็ทุกข์อยู่ที่กายเท่านั้นมันไม่ทุกข์เข้ามาถึงใจ นี่ในส่วนของจิตใจบ้างเราก็มาเรียนรู้ความจริงของจิตใจ กรรมฐานไม่มีอะไรมากหรอกนะถ้าไม่รู้กายก็มารู้ใจความจริงของชีวิตชีวิตเราก็มีแต่กายกับใจนี่แหละ เรารู้คอยมีสตินะเราคอยรู้ทันความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจเราเรื่อยๆ อย่างเราบางคนขายของ วันนี้ไปขายของไม่มีลูกค้าเลยใจฝ่อเนี่ยเรารู้ทันใจที่ฝ่อ หรือเป็นข้าราชการนะ วันนี้นายเรียกไปนะใจเต้นเลย ไม่รู้จะโดนดุอะไรเนี่ยสมมติกำลังขี้เกียจอยู่ช่วงนี้ขี้เกียจพอนายเรียกนะใจไม่ค่อยดี หรือเวลาช่วงนี้ทำงานดีคิดว่านายต้องเรียกไปชมนะพอได้รับการเรียกนะดีใจถ้าไม่เรียกรู้สึกผิดปกติน่าจะเรียกนะน่าจะชมเราบ้าง ในการปฏิบัติจริงๆไม่ยากนะเราคอยรู้ความรู้สึกของตัวเองไป ใจเราแต่ละวันแต่ละเวลาไม่เคยเหมือนกัน เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ให้เรามีสตินี่แหละคอยตามรู้ความรู้สึกนะคอยตามรู้จิตใจที่มันเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนแปลงมันทำงานทั้งวันทั้งคืน คอยรู้สึกไป คนในโลกนี้นะมันลืมตัวเองลืมกายลืมใจตลอดเวลาชอบหลงไปคิด เวลาเราหลงไปคิดสังเกตไหมเวลาเราคิด เราไปรู้เรื่องที่คิดแต่เราจะลืมกายลืมใจ งั้นการปฏิบัติธรรมไม่มีอะไรมาก เวลาใจเราหลงไปคิดรีบรู้ไวๆพอเรารู้ทันว่าใจหลงไปคิดนะใจจะตื่นขึ้นมา มันจะสามารถรู้กายสามารถรู้ใจได้ ดูกายก็เห็นไปมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย ดูจิตใจดูไปมีแต่ความไม่เที่ยง อย่างจิตใจเราเดี๋ยวก็สุขใช่ไหมบางทีก็มีความสุขขึ้นมาความสุขอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป เดี๋ยวพอมีความทุกข์ขึ้นมาความทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ดีใจเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เกิดขึ้นมาจะโลภจะโกรธจะหลงอะไรก็ตามเถอะมันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไป นี่เราคอยมีสติตามดูไปนะในใจเรานี้ทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปดับไปดับไป การที่เราคอยรู้คอยดูอยู่เรื่อยๆนะไม่ละเลย ดูอยู่เป็นประจำ ดูไปมากๆบางคนดู7 วัน 7 เดือน 7 ปีอะไรก็ดูไป จนวันหนึ่งใจมันยอมรับความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตใจเราเนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลย สุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวโลภโกรธหลงก็ชั่วคราวอะไรๆก็ชั่วคราวหมดเลย พอเราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราวเนี่ย คราวนี้เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วเราไม่หลงระเริงแล้ว พอความสุขหายไปเราก็ไม่เสียดายนะไม่ทุรนทุรายเพราะความสุขหายไปแล้วเพราะเรารู้ว่ามันของชั่วคราว ความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ไม่ทุรนทุราย เพราะเรารู้ว่าชั่วคราวไม่ต้องเกลียดมันหรอกความทุกข์มันอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปเหมือนกัน เนี่ยการที่เรามามีสติคอยรู้ทันจิตใจตัวเองเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะเห็นว่าทุกอย่าง มันเป็นของชั่วคราวนะ ถ้าทุกอย่างมันเป็นของชั่วคราวแล้วเราจะไม่กลัวความสูญเสียแล้ว คนในโลกนี้กลัวความสูญเสียนะ หรือถ้ายังไม่มีก็อยากมีขึ้นมาพอมีแล้วก็กลัวว่าจะสูญเสียไป แต่ถ้าใจเราเห็นความจริงทุกอย่างมันของชั่วคราวความสุขก็ชั่วคราว ใครเคยมีความสุขตลอดเวลามีไหมความสุขที่ไม่เคยหายไปมีไหม ไม่มีนะลองนึกดูในชีวิตเราเนี่ย มีไหมความทุกข์ที่มีตลอดเวลา ไม่มีนะความทุกข์ก็อยู่ชั่วคราวนะ อย่างบางคนทุกข์นานหน่อยอกหักใครเคยอกหักบ้าง โอ้คุณสุเมธนี่ถามทีไรยกก่อนทุกที กำลังจะประกาศมั้งตอนนี้ยังโสดด้วย อกหักแล้วโสด คนไหนไม่เคยอกหักนะชีวิตไม่มีรสชาติ ไม่รู้จักว่าความทุกข์เป็นยังไง ใครเคยคนที่เรารักตายแล้ว พ่อแม่ตายสามีภรรยาตายใครเคยมีลูกตายบ้างมีไหม มีลูกตาย เนี่ยชีวิตมันเต็มไปด้วยความไม่สมหวังนะความพลัดพราก ถ้าใจเราคิดแบบว่าทุกอย่างต้องถาวรทุกอย่างต้องถาวรนะพอเราเจอกับความเปลี่ยนแปลงเรารับไม่ได้ ใครเคยรวยบ้างมีไหมใครเคยรวย แล้วฟองสบู่แตกแล้วมันไม่รวยตอนนี้นะ เวลาเคยรวยใช่ไหมว่าพอมันไม่รวยนะเฉาเลยใช่ไหม สมมติเคยมีเงิน100 ล้านเหลือล้านเดียวเฉาเลยแทบจะตายแล้วจะขาดใจตายแล้ว คนเคยมีเงิน200 บาทวันนี้มี1,000 บาทมีความสุขแล้ว มีไม่ถึงล้านก็มีความสุขนะ งั้นเราอยู่ที่ใจเรานี่เองเราเคยมีสติรู้จิตใจของเราไปเรื่อย ความสุขมันก็ของชั่วคราวความทุกข์มันก็ของชั่วคราวอะไรๆก็ของชั่วคราว ถ้าใจยอมรับความจริงได้ว่าอะไรๆก็เป็นของชั่วคราวเนี่ยความทุกข์มันจะตกหายไป เวลาเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะเราก็รู้เนี่ย คนที่เรารักนะวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากไปนะ หรือเราสูญเสียมีเงินมีทองเงินทองสูญหายไปเงินทองมันเป็นของโลก มาอยู่กับเราชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็ไป ไม่มีใครน่าเก็บเงินเก็บทองติดตัวไปได้ตลอดเวลาไม่มีอยู่แล้ว ความสุขทั้งหลายที่เราตะเกียกตะกายหามา คนทั้งหลายเนี่ยตะเกียกตะกายหาความสุขตลอดชีวิตเลย เหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้อย่างใจเรา มีความสุขขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราวความสุขก็หายไปอีก อะไรๆในชีวิตเรานี่เป็นของชั่วคราวนะ ฝึกเพื่อให้เห็นตรงนี้นะฝึกบ่อยๆแล้วเราจะพบความอัศจรรย์ของธรรมะ ถ้าเราเห็นในกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์จิตใจนี้ก็มีแต่ความชั่วคราว ทุกอย่างเคลื่อนไหวทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดนิ่งเลยไม่เป็นไปตามใจอยาก อย่างร่างกายเนี่ยเราอยากให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดอยากให้แข็งแรงตลอดมันก็ไม่เป็นอย่างใจอยาก ใจเราเราอยากให้มันมีความสุขตลอดมันก็ไม่เป็น ห้ามมันไม่ให้มีความทุกข์นะมันก็ไม่ฟังนะมันก็ยังทุกข์ได้อีก สั่งไม่ให้มันชั่วมันก็แอบชั่วอยู่เรื่อยๆยิ่งภาวนาเก่งจะรู้เลยว่าทำชั่วบ่อยมากเลยใจเนี่ยไหลไปเกิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยเราค่อยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะเราเห็นแบบของมันบังคับไม่ได้ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นของบังคับไม่ได้เฝ้าดูไปมากๆใจจะคลายความยึดถือในกายในใจ อะไรเกิดขึ้นในกายไม่กลุ้มใจอะไรเกิดขึ้นในจิตใจไม่กลุ้มใจ เฝ้ารู้ตรงนี้นะจนวันหนึ่งใจยอมรับความจริงได้ความทุกข์มันจะตกหายไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่อัศจรรย์มาก เป็นธรรมะที่เราต้องดูเอาเองต้องฝึกเอาเองเป็นธรรมะของคนที่พึ่งตนเองไม่ใช่ธรรมะที่หวังพึ่งสิ่งอื่นๆ อย่างจะมาขอพรนะมาจุดธูปจุดเทียนไปไหว้พระพุทธสีหิงไหว้พระธงพระธาตุอะไรนะอธิษฐานนะขอให้มีความสุขขออะไรนะ ได้แต่ความสบายใจหรอกว่าได้ขอแล้ว จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำของเราเองนะเป็นไปตามกรรมของเรา ในศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอนร้องขอให้ใครมาช่วยเราหรอกเทวดาอินทร์พรหมอะไรเขาก็ลำบากของเขาอยู่แล้วเขาไม่ช่วยเราจริงจังอะไรนักไม่ได้หรอก ของเราแต่ละคนเราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามกรรมของเราแต่ละคนเอง งั้นศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของการพึ่งตัวเอง อยากได้ความสุขนะอยากจะพ้นจากทุกข์ก็ต้องพึ่งตัวเองอยากได้มรรคผลนิพพานก็ต้องพึ่งตัวเองใครๆก็ช่วยเราไม่ได้ ครูบาอาจารย์ช่วยเราได้แค่บอกทางให้เราเดินเท่านั้น ทางเดินไปสู่ความพ้นทุกข์นะก็คือมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเรื่อยไปความจริงของมันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ คอยรู้กายคอยรู้ใจเรื่อยดูมันแสดงไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่อยไป ถ้าใจเห็นความจริงนะใจจะคลายความยึดถือออกไป พระเจ้าเคยสอนนะถ้าเห็นตามความเป็นจริงจะเบื่อหน่าย ก็เบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือถ้าคลายความยึดถือจึงหลุดพ้น หลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดแล้วใจมันจะโล่งโปร่งเบานะใจมันไม่เข้าไปหยิบไปฉวยอะไรอีก ใจของเราที่ยังไม่พ้นมันจะเข้าไปตะครุบอารมณ์ตลอดเวลา สังเกตไหมใจจะกระโดดใส่อารมณ์ตลอดเลย ถ้าภาวนาเป็นนะดูจิตดูใจเป็นจะเห็นว่าจิตโดดตะครุบอารมณ์ทั้งวันทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเลย งั้นตะครุบขึ้นมาทีไรความทุกข์เกิดขึ้นเป็นภาระขึ้นมาทุกที แต่ถ้าจิตใจได้รับการฝึกหัดนะมีสติรู้กายมีสติรู้ใจเรื่อยไป มันเห็นเลยทั้งกายทั้งใจไม่ใช่ของดีของวิเศษแล้วมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของเป็นทุกข์มีแต่ของไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้นะ คลายความยึดถือไปนะไม่ไปแบกไปหามมันขึ้นมาใจก็โปร่งโล่งเบานะ ใจจะมีความสุขมากไม่มีอะไรเหมือนหรอกความสุขของธรรมะ ความสุขอย่างโลกโลกเป็นความสุขที่ต้องอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นตลอดเวลา ความสุขในธรรมะนะไม่ได้อิงอาศัยใครนะ พึ่งตัวเองแท้ๆเลยน้ำพักน้ำแรงแท้ๆเลยนะมีสติรู้กายรู้ใจของตัวเองไปสติก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นมาเอง รู้กายรู้ใจก็ดูกายดูใจของตัวเองไป เนี่ยค่อยๆฝึกค่อยๆดูไปอย่าใจลอย คนเราส่วนใหญ่ชอบใจลอยใจลอยแล้วก็ลืมกายลืมใจไม่ได้รู้กายรู้ใจ ต้องคอยรู้กายต้องคอยรู้ใจบ่อยๆนะ เราเคยได้ยินคำว่ามรรคผลนิพพานอยากมีมรรคมีผลขึ้นมานะต้องรู้กายรู้ใจไว้ไม่มีทางเลือกที่สอง ไม่ใช่ไปร้องขอขอให้ได้มรรคได้ผลใส่บาตรแล้วก็ขอนะนิพพานปัจจโยโหตุโอ้ขอไปเถอะ พระที่รับบาตรก็ยังอาตมาก็ไม่มีเหมือนกันนะ ไปขอเอาไม่ได้ อยากได้มรรคผลนิพพานนะอยากจะพ้นทุกข์จริงๆต้องเจริญสติเอา นะไม่ใช่ว่าเจริญสติอย่างเดียวนะคุณงามความดีทั้งหลายต้องทำทั้งนั้นเลยศีลก็ต้องรักษา คนที่ไม่มีศีลใจไม่สงบใจอย่าฟุ้งซ่าน ก็คืออย่างง่ายๆนะถ้าเราจะโกหกใครสักคนเราต้องคิดใช่ไหม คิดที่ไม่สงบนะต้องวางแผน โกหกเขาจะเชื่อไหมพอโกหกคนนี้เสร็จแล้วไปเจออีกคนนึงโกหกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องใช้ความจำมากเลย เกิดโกหกแล้วอีกวันหนึ่งไปพูดอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันนี่เสียหายใช่ไหม แม้จะกระทั่งโกหกนะยังเหนื่อยเลยต้องปรุงแต่งต้องคิดมาก จะกินเหล้าก็ต้องคิดมากนะหาเงินมากินก่อนนะแล้วไปชวนคนมากินกินคนเดียวก็ไม่ดีอีกเหงาเหงา หลวงพ่อเคยเจอขี้เมานะเพื่อนกัน หลวงพ่อเรียนรัฐศาสตร์เหมือนท่านในอำเภอเนี่ยในอำเภอนี่รุ่นพี่หลวงพ่อปีท่านสุรินทร์ เพราะรัฐศาสตร์มีอยู่กลุ่มแล้วชอบกินเหล้า น้อยเวลาจะกินเหล้านะต้องชวนเพื่อนไปกินด้วยมันอ้างพุทธภาษิตได้นะ บอกว่ากินคนเดียวไม่เป็นสุขนะมีพุทธภาษิตนะ ลงนรกลงด้วยกัน มีเพื่อน คือสิเวลาจะกินเหล้าใช่ไหมก็ต้องจิตใจวุ่นวาย ขาดสติวุ่นวาย จะเป็นชู้กับเขาใช่ไหมใจสงบไหมใจก็ไม่สงบนะ ใจก็วุ่นวายจะวางแผนไปฆ่าเขาไปตีเขาใจก็ไม่สงบใจก็วุ่นวาย นั้นใจที่ไม่อาฆาตมาตร้ายนะใจที่ไม่ละโมบโลภมากไปเอาของใครเขาใจที่สันโดษอยู่ในคู่ของตัวเอง ใจอย่างนี้สบาย นั้นการที่เรารักษาศีลนะเมื่อกี้มาขอศีลไปแล้ว รักษาไว้แล้วใจมันจะสงบ ถ้าเรามีศีลแล้วใจเราจะสงบนะคนไม่มีศีลใจฟุ้งซ่าน ถ้าใจสงบแล้วอย่าให้มันสงบอยู่เฉยๆถ้าใจสงบแล้วไม่ฟุ้งซ่านมากไปแล้วนะคอยมารู้กายคอยมารู้ใจตัวเองไป คุณงามความดีทั้งหลายเราทำทั้งนั้นเลยมีศีลใช่ไหมใจที่สงบใจที่ตั้งมั่นเรียกมีสมาธิ มาคอยรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเรียกว่าเจริญปัญญา เคยได้ยินไหมศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่มันเป็นบาทเป็นฐานสนับสนุนกันขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ มีศีลนั้นเป็นพื้นฐานนะทำให้ใจตั้งมั่นขึ้นมา ใจไม่ฟุ้งซ่าน ใจสงบใจตั้งมั่นแล้วคอยมารู้กายรู้ใจเรียกว่าเจริญปัญญา เจริญปัญญาไม่ใช่ไปเรียนตำราอะไรมากมายนะอย่างนั้นเรียนมากๆก็ดีเหมือนกันได้ความจำ พอแก่ๆนะหรือสอบเสร็จเดี๋ยวก็ลืมละบางคนเรียนธรรมะเยอะเลย ท่องอะไรได้เยอะแยะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมแล้วพอสอบเสร็จก็คืออาจารย์ ลืม การเจริญปัญญาจริงๆก็คือมีสติรู้กายรู้ใจไป ดูความจริงของกายของใจซึ่งมันเป็นไตรลักษณ์ไปนะ ว่าการภาวนาก็มีอย่างนี้ รักษาศีลไว้ มีศีลแล้วใจสงบใจสงบแล้วรู้สึกกายรู้สึกใจดูกายทำงานดูใจทำงานนะ แต่ละวันแต่ละวันเราก็ภาวนาของเราไปอย่างนี้แหละ ในวันหนึ่งใจมันก็ฉลาดขึ้นมาเห็นความจริง ทั้งกายทั้งใจเต็มไปด้วยความทุกข์ พอเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์เนี่ยเราจะไม่ยึดถือ ทุกวันนี้เรายึดถือกายยึดถือใจเพราะว่าเราเห็นว่ากายนี้ใจนี้นำความสุขมาให้เราได้ แต่ถ้าเรามีสติจริงๆเราเห็นกายนี้มันทุกข์นะใจนี้มันทุกข์ อย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อตอนภาวนาไม่เป็นตอนเด็กๆนะเวลานอนนี่รู้สึกมีความสุข พวกเราตอนนี้ใครยังรู้สึกมีความสุขตอนนอนมีไหม สารภาพสินะลองยกมือให้ดูแก้ง่วงนะเยอะเลยนะรู้สึกนอนแล้วมีความสุข ลองแก่ๆหน่อยเนี่ยรู้เลยนอนก็ทุกข์นะนอนโอ้เมื่อยอีกแล้วพลิกอีกทีพลิกแรงไปก็ตื่นนะ มันทุกข์ทุกอิริยาบถเลยยืนเดินนั่งนอนทุกข์ทั้งนั้นเลย พอเราเห็นว่ามันเป็นตัวทุกข์นะมันไม่เสียดายแล้วถ้ามันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตาย มันเป็นตัวดีเป็นตัววิเศษนะถ้าจะตายถึงจะเสียดาย ถ้าเห็นว่ามันเป็นตัวทุกข์นะตัวทุกข์มันจะตายเสียดายอะไร ไม่เสียดายนะกลับจะร่าเริงใจด้วย พ้นสักทีนะพ้นไปสักที นั่นอยู่ที่ใจเรานี่เองถ้าฝึกสติรู้กายรู้ใจให้มากไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะกระทั่งตัวเราเองจะตาย อย่าว่าแต่ว่าคนที่เรารักตายเลย คนที่เรารักที่สุดคือตัวเราเองนี่เองกระทั่งตัวเราเองจะตายเรายังไม่กลุ้มใจเลยนะ เราจะจนลงบ้างนะยังพอหากินได้ไม่รวยมากเหมือนคนอื่นมันก็ไม่กลุ้มใจนะ อย่างคนที่ไปเรียนกับหลวงพ่อนะคนรวยๆเยอะนะแต่ไม่ใช่ว่าวัดหลวงพ่อเปิดรับเฉพาะคนรวย แต่บางทีคนจนๆไม่กล้าเข้ากลัวเองอ่ะ เห็นรถยนต์เยอะเลยไม่กล้าเข้า อย่ากลัวนะคนไหน เข้าวัดหลวงพ่อไม่เสียสตังค์นะไม่มีเรี่ยไร งั้นคนยากคนจนอะไรก็ไปเรียนได้ มีคนมาบอกหลวงพ่อเลยว่าประเทศโน้นประเทศนี้ฟังซีดีหลวงพ่อนะฟังก็เฉยๆนะ ก็ไม่โง่ควรฟังคิดอย่างนั้นนะ ฟังแล้วมันก็สติมันเกิดก็ฟังไปสิ แต่มีวันนะคนมาบอกว่าเนี่ย คนขี่ซาเล้งอะนะ ซื้อของเก่าๆซื้อขวดซื้ออะไรมันเปิดฟังไปด้วยโอ้โหเราฟังแล้วดีใจนะ ธรรมะลงไปถึงคนยากคนจนคนที่ทุกข์ยากอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีอย่างอื่นแล้วเขามีธรรมะเป็นที่พึ่งได้ น่าปลื้มใจ ได้ข่าวตามร้านโชห่วยนะถูกร้านเซเว่นมันแย่ง ลูกค้าไปเกือบหมดแล้ว เลยห่วยจริงๆคราวนี้ โชว์แต่ห่วยแล้วคราวนี้นะดีๆไม่เหลือแล้ว เปิดซีดีเราฟังไปนะ คอยดูจิตดูใจไป นั่นเวลาเรามีความทุกข์นะเราอยู่กับธรรมะ ยิ่งชีวิตเราแน่นอนไม่ได้เลย คนยากคนจนคนลำบากอะไรเนี่ย ธรรมะเป็นของกลางนะเสมอภาคนะไม่ใช่ธรรมะเป็นของคนร่ำคนรวยอย่างเดียวหรอก ไม่ใช่ของคนเรียนหนังสือเยอะๆอย่างเดียวหรอก ธรรมะเป็นของกลางของทุกคนนะ ถ้าสนใจถ้าตั้งใจฟังสังเกตจิตสังเกตใจไปมันก็พ้นทุกข์ไปด้วยกันนั่นแหละนะ ค่อยๆฝึกไปนะ ตั้งใจนะตั้งใจทำใจให้สงบ อุทิศส่วนบุญของเรา ให้ผู้มีพระคุณทั้งหลายให้สัตว์ทั้งหลายนะตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง